หัวหน้าศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ครับของสภ.หนองแคเนี่ยได้มีการเดินหน้านะครับพลิกโฉมงานตำรวจครับผ่านแนวทางความคิดนะครับ Police Connext นะครับสร้างระบบการแจ้งความที่ง่าย และก็เข้าถึงประชาชน เป็นการเชื่อมโยงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับไปดูกับ วี ที อาร์ ชุดนี้ครับเชิญครับ
เนี่ย call center มันน่ากลัว แต่จริงๆอ่ะจะมาบอกว่าไม่ต้องกลัว หัวข้อวันนี้นะครับ คือรู้ทันไม่ต้องตกเป็นเหยื่อป้องกันภัยไซเบอร์ไปด้วยกันดีไหมเราดูในทีวีเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ยไปเชื่อกันได้ไง ผมจะบอกว่าพอถึงจุดที่มันทำให้เราจิตตกไปแล้วเนี่ย บางทีมันอยู่ในภวังค์มันจะโอนอย่างเดียวเลย หลอกอะไรก็สุดแล้วแต่นะ มันคือมุกที่จะมาคุยกับเรา เพื่อให้เราเนี่ยถูกเอาเงินออกจากบัญชีหรือกระเป๋าเราไปแค่นั้นเอง นี้วิธีการป้องกันนะครับ อย่างแรกเลยคือไม่รับสายแปลกหรือเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวนี้ทางรัฐเนี่ยมีแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเป็นของเอกชนจะมีแอปพลิเคชัน WhoCall ตอนนี้ตำรวจก็มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Cyber Check นะเราก็โหลดติดเครื่องไว้ แล้วผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าวิธีการป้องกันภัยจาก call center ได้ดีที่สุดคือ ตัวเราอย่าไปคุยกับ call center อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ อะไรที่ผิดธรรมชาติอะไรที่ทำให้เราเสียเงิน ให้คิดไว้เสมอนะครับว่าอาจจะเป็น call center เพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนเงินออกจากบัญชี ให้คิดให้รอบคอบตรวจเช็คให้ดี และสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนนะครับที่ไม่สบายใจอยากจะได้ที่ปรึกษาดีๆ สามารถเข้าไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทุกโรงพักใกล้บ้านเลยครับ แล้วพบกันนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัย call center ครับ